เอ้า แม่ครับ นี่แม่มาทำไมครับเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเลิกงานเนี่ยจะไปรับแม่พอดีเลยนะครับ
แม่ไม่อยากรออยู่ตรงนู้น ก็เลยมาที่นี่เลย ลูกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยวนไปรับแม่ไงล่ะ
แต่ตอนนี้ผมยังไม่เลิกงานเลยนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก แม่รอได้จ้ะ เออ นี่ลูกก็ใกล้จะเลิกงานแล้วไม่ใช่เหรอ ไปทำงานต่อเถอะ
งั้นเดี๋ยวแม่ไปนั่งรอผมที่ห้องรับแขกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อน
จ้ะ นี่เธอ เธอ
คุณป้าเรียกหนูเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ
แล้วคุณป้ามีธุระอะไรกับหนูคะ
ที่เนี่ยเขาไม่มีน้ำมีท่ามาเสิร์ฟให้แขกหรอก ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนาน เธอไม่เห็นหรือไง
เออ
ไปเอาน้ำมาสิ แล้วฉันขอเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะ น้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็น ฉันไม่เอา
แล้ว ทำไมป้าไม่เดินไปเอาเองล่ะคะ
ก็ฉันอยากจะใช้เธออะ เธอมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาให้ก็ได้ค่ะ
พูดง่ายดีนะ ว่าแต่ เธอเป็นแม่บ้านที่นี่เหรอ แล้วทำไมเธอแต่งตัวแบบนี้ล่ะ บริษัทก็ออกใหญ่โต เขาไม่มียูนิฟอร์มให้พนักงานเหรอ ถ้าหากแขกไปใครมา เขาจะรู้ไหม ว่าเธอทำงานอยู่ออฟฟิศนี้ เอาอีนี่ พูดด้วยก็ไม่ตอบ ไม่รู้ซะแล้วว่าลูกชายฉันใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยว
อะไรอีกคะป้า
ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันอยากดื่มกาแฟ เธอช่วยไปเอามาให้ฉันใหม่ด้วยนะ
รอบเนี้ยคงจะไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
อะไรนะ ฉันบอกให้เธอไปเอามาให้ฉันใหม่ เธอก็ไปเอามาใหม่สิ
นี่ป้ามันจะมากไปแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหน้าที่เสิร์ฟน้ำเนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของหนู
สรุปเธอจะไม่ไปเอาให้ฉันใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เธอรู้ไหม ว่าฉันเนี่ยเป็นใคร ฉันเป็นแม่ของคุณหลง ผู้จัดการใหญ่ที่สุดของที่นี่ พนักงานคนไหนเห็น ก็ต้องก้มกราบกันทั้งนั้น แต่เธอ คงเป็นพนักงานชั้นล่างสินะ และคงไม่รู้จักลูกชายฉัน ถ้าเธอไม่อยากโดนซิ่วนะ เธอก็ทำตามที่ฉันบอก เพราะถ้าเดี๋ยวลูกชายฉันลงมา ฉันจะฟ้องลูกชายฉัน เข้าใจไหม
นี่ป้าลูกชายป้าจะเป็นใครเนี่ยฉันไม่สนใจหรอกนะคะแต่ว่าป้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาบ้าอำนาจที่นี่
น้อยปากดีนักนะ ฉันจะบอกให้ลูกชายฉันไล่แกออก แกเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย
ค่ะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย หนูขอตัวนะคะ
รู้จักกูน้อยไปซะแล้ว นี่แก มาคุยกับฉันให้รู้เรื่องก่อนนะ
อะไรอีกล่ะคะป้าหรือว่า ป้าจะไปบอกให้ลูกชายป้าไล่หนูออกงั้นเหรอ ไปเลยค่ะหนูไม่สน
ปวดดีนักนะแก ขอตบทีนึงเถอะ
พอได้แล้วค่ะป้าป้าไม่มีสิทธิ์มาทำนิสัยแบบนี้ที่นี่นะคะ
น้อยทำตัวแบบเนี้ยมันต้องล้างความสกปรกออก
นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
แม่ก็กำลังสั่งสอนอีแม่บ้านปากดีคนนี้ไง มันผลักแม่ล้ม นี่หลง โลกต้องไล่มันออกนะสันดานแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้หรอก
คุณหลงเอาเลยสิคะทำตามที่แม่คุณบอกเลย
เห็นไหม มันปากดีแบบเนี้ยรออะไรล่ะ
แม่ นี่แม่รู้ไหมครับว่าแม่กำลังหาเรื่องให้ผมอยู่นะครับ คนที่จะโดนไล่ออกเนี่ยน่าจะเป็นผมมากกว่านะครับ
ฉันหาเรื่องให้แก เรื่องอะไรพูดให้มันดีๆนะ
ก็เขาไม่ใช่แม่บ้านนี่ครับ เขาเป็นลูกเจ้าของบริษัทเลยนะครับ
แต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะ ลูกเจ้าของบริษัท
นี่ป้า ที่ฉันแต่งตัวแบบเนี้ยเพราะฉันไม่ใช่พนักงานที่นี่ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาบ้าอำนาจแถวนี้ เป็นไงล่ะป้า ทีเนี้ยรู้หรือยัง ว่าฉัน กับลูกชายป้าเนี่ย ใครใหญ่กว่ากัน
หลงแม่ขอโทษนะ คือแม่ไม่รู้จริงๆอะ
คุณหลง ใครอนุญาตให้คุณพาคนนอกเข้ามาในบริษัท คุณพาคนนอกเข้ามาเนี่ยฉันไม่ว่านะคะ แต่ว่ามาทำนิสัยบ้าอำนาจในบริษัทของพ่อฉันเนี่ย คุณจะรับผิดชอบยังไง
คุณแคทครับผม ขอโทษนะครับ เอาเรื่องผมเลยนะครับ
พรุ่งนี้เช้าคุณไปพบฉันที่ห้องประชุม ฉันจะแจ้งเรื่องเนี้ยให้คุณพ่อฉันทราบ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวนะคะ